ฒนานะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ อันนี้สูตรเน้นนะ <laughs> สูตรเน้นสูตรชอบสูตรตัวเองที่ชอบเองอะไรอย่างนี้นะครับ เด่นตัวเดียว แปด ครับ เจาะ แปดเก้า แปดสาม แปดหก แปดสอง แปดแปด นะครับ สามตัวนะ สามตัว อ่า ศูนย์ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เก้าสาม ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดแปด แค่นี้นะครับ เพิ่มตัวอักษรกัน ตัวหนาแล้วกัน เนาะ น่าจะมองเห็นแล้วนะ โอเคครับ ขอให้โชคดีนะครับ หวยลาวพัฒนา โอ้ย วันนี้ลง สามคลิปเลย หวย หวยลาววันนี้ ตามดูเยอะๆนะครับ เผื่อเป็นแนวทางได้นะ เด่นของพี่มาไม่น่าพลาดนะครับ เพราะส่วนมากเขาจะเด่น <laughs> นะ โอเค ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย หวยลาว